ยายจันเปิดร้านแต่เช้า ขายของจิปาถะในหมู่บ้านมานานกว่า สี่สิบ ปี ไก่มาซื้อขนมด้วยเหรียญห้าบาทสุดท้ายของวัน แต่เงินหายไปก่อนถึงร้าน ไก่วิ่งหอบแหกๆกลับทางเดิม พร้อมตะโกนว่าเงินผมหาย ยายสมเห็นทุกอย่าง แต่ไม่พูดอะไร เพราะเธอก็เคยทำเงินหล่นเหมือนกัน บุญบอกว่ามีใครบางคนเก็บเงินได้แถวศาลา แถมดูรีบแปลกๆ สองคนเริ่มสืบแบบหนังนักสืบ ตามหาเบาะแสอย่างเงียบเชียบ สมพรตาไวเก็บเหรียญได้ก่อนใคร แถมแอบเอามานับแบบไม่ให้ใครเห็น ไก่กับบุญเห็นเต็มตา แต่ยังไม่กล้าเข้าไปทวง ทุกคนถูกเชิญมาปรึกษากันต่อหน้าหลวงพ่อ เพราะเรื่องเงินเริ่มบานปลาย สุดท้ายหลวงพ่อสอนว่าของที่ไม่ใช่ของเรา แม้แค่เหรียญห้าก็ไม่ควรเก็บไว้ ป้าอ่อนนั่งน้ำตาริน หน้าร้อนแต่ใจเย็นชา ข่าวที่ได้ฟังมันจุกอกยิ่งกว่าลูกระเบิด ลุงเป่งกลายเป็นผู้ต้องสงสัยในพริบตา ทั้งที่ยังไม่รู้เรื่อง บางครั้งคนพูดก็ลืม คนฟังกลับจำฝังใจ หนุ่มใบ้พูดไม่ได้ แต่มีหัวใจที่กล้าพูดแทนปาก ภาพหนึ่งใบเปลี่ยนทั้งความคิดของหมู่บ้าน เมื่อความจริงกระจ่าง ความดีไม่ต้องอธิบายอะไรมาก บางเสียงไม่ได้เปล่งออกจากปาก แต่มันดังก้องในหัวใจ หมู่บ้านชายแดนไม่ได้สงบเพราะไร้เสียงปืน แต่เพราะมีหัวใจ ถึงจะสุดเขตชายแดน แต่ไม่สุดเขตน้ำใจคน หลังเหตุการณ์เงินหาย ข่าวลือก็ยังไม่หายชาวบ้านเริ่มซุบซิบกันอีกครั้ง เมื่อคืนฉันได้ยินเสียงคนย่องย่องข้างบ้านเลยนะ ลุงเที่ยงนั่งหน้าบ้าน คิ้วขมวด มือถือไฟฉายส่องไปมาทั้งซอย เด็กๆวิ่งเล่นยังโดนส่องไฟใส่ เอ๊ะพวกแกเป็นขโมยหรือเปล่า บักเขียวสะพายไฟฉายพร้อมมือถือ กดไลฟ์สด คืนนี้เราจะตามล่าหาขโมยตัวจริง ไฟฉายส่องไปเจอเงาคนย่องอยู่ข้างบ้านยายจัน หัวใจบักเขียวเต้นแรง บักเขียวตะโกนเจอแล้ว ชาวบ้านกรูกันออกมาพร้อมไม้กวาดและเสียม เงาคนนั้นยืนชะงักกลางแสงไฟฉาย ชาวบ้านหอบแหกแหก พอชาวบ้านวิ่งเข้ามาใกล้ เงาปริศนาก็เงยหน้าขึ้นที่แท้คืออาเฮียเฉิน เขายืนถือถุงข้าวสารกับน้ำปลา ยิ้มแห้งๆ เหงื่อแตกพลั่ก อาเฮียเฉินพูดเสียงอายๆ ผมแอบเอาของไปทำบุญเลี้ยงคนงานตอนเช้าไม่กล้าบอก กลัวโดนล้อ ชาวบ้านต่างก็ยืนขำกลิ้ง ลุงเที่ยงเอามือปาดเหงื่อ เกือบไปแล้วเรา ศาลาหมู่บ้านในตอนเช้า ชาวบ้านรวมตัวคุยกันเรื่องเมื่อคืน ยายจันอมยิ้มแล้วบอกว่า หมู่บ้านเราไม่มีขโมยหรอก มีแต่คนกลัวโดนล้อจนเกินเหตุ บักเขียวนั่งหน้าแดง มือถือ ในมือกำลังโชว์ไลฟ์สด เมื่อคืนที่ตัวเองทำซาเวอร์ พี่น้ำฝนแซวบักเขียวว่า คราวหน้าค่อยๆสืบก่อน อย่าเพิ่งเป็นนักข่าวสนามหลวงนะฮ่าฮ่า บักเขียว อาเฮียเฉิน และชาวบ้านช่วยกันทำข้าวต้มแจกตอนเช้า บรรยากาศอบอุ่น เด็กๆ วิ่งเล่นหัวเราะรอบศาลา เหมือนไม่มีใครโกรธเรื่องเมื่อคืนอีกต่อไป หมู่บ้านยามเย็นเงียบสงบ ลมพัดใบไม้ไหว เสียงหัวเราะลอยมาเบาๆ อย่ารีบด่วนสรุปเพราะความจริงบางครั้งก็เป็นเรื่องตลกกว่าที่เราคิด ยายจันถือขันน้ำ มองก๊อกน้ำแล้วบ่นว่าน้ำไม่ออกอีกแล้วโว้ย พี่น้ำฝนยืนผมเปียกครึ่งหัว ตะโกนลั่น ฉันยังสระผมไม่เสร็จเลย ลุงเที่ยงยกโอ่งเปล่าเคาะเสียงดัง นี่มันเรื่องใหญ่แล้วเว้ย ชาวบ้านวิ่งมารวมตัว บางคนหิ้วขัน บางคนหิ้วกะละมัง ใบหน้าโวยวาย บักเขียวไลฟ์สด แก๊งตัดท่อน้ำบุกหมู่บ้านแล้วครับท่านผู้ชม ชาวบ้านเริ่มลือกันสนั่น เหมือนน้ำไม่ไหลคือเรื่องใหญ่ระดับชาติ ลุงเที่ยงชวนชาวบ้านเดินขบวน ออกตามหาต้นตอน้ำหาย ทั้งหมู่บ้านออกเดินตามแนวท่อน้ำ เหมือนขบวนล่าขุมทรัพย์ บักเขียวตะโกนลั่น ไลฟ์สดทันที นี่ไงท่านผู้ชม เราเจอน้ำพุแห่งชายแดน น้ำพุ่งใส่ชาวบ้านเปียกทั้งแถบ จากโวยวายกลายเป็นหัวเราะกันทั้งกลุ่ม อาเฮียเฉินวิ่งมาโวยวายว่า ควายผมชนท่อเองครับ ชาวบ้านถึงกับอึ้ง ก่อนระเบิดเสียงหัวเราะพร้อมกัน สุดท้ายชาวบ้านก็ลงมือช่วยกันซ่อมท่อ น้ำกลับมาไหลอีกครั้ง ยายจันก็ยิ้มกว้างเหมือนแกถูกหวย บักเขียวยกมือถืออวด คลิปผมนี่แหละ ยอดวิวพุ่งแน่ๆ พี่น้ำฝนแซวบักเขียวว่า ถ้ามัวแต่ไลฟ์สดเหมือนแก ใครจะช่วยซ่อมระบักเขียว น้ำกลับมาไหล ชีวิตชีวาในหมู่บ้านก็กลับมาสดชื่นอีกครั้ง ทุกคนกินข้าวเย็นพร้อมเสียงหัวเราะ ท่ามกลางลมในหมู่บ้านชายแดน หมู่บ้านยามเย็นกลับมาสงบ พร้อมรอยยิ้มของทุกคน ข้อคิดขึ้นบนจอ ปัญหาบางทีไม่ได้ใหญ่อย่างที่คนลือกัน แค่หาต้นตอแล้วช่วยกันแก้ไขมัน บักเขียวนั่งเบื่อเบื่ออยู่หน้าบ้าน คอนเทนต์ในเพจเงียบกริบมาหลายวันแล้ว ทันใดนั้นเขาก็ปิ๊งไอเดียแผนสุดป่วนใช่แล้วต้องทำให้มีผีในหมู่บ้านชายแดน บักเขียวชวนลุงเที่ยงร่วมขบวนการ หลอกยายสมให้ตกใจเล่นๆ ลุงเที่ยงหัวเราะฟันหลอ เออข้าเอาด้วย พี่น้ำฝนรับบทเป็นผี แต่งชุดขาวเต็มยศ แต่ยังกลั้นหัวเราะไม่อยู่แกเลยหัวเราะเสียงดัง เลือกจุดเปลี่ยวกลางทางเป็นพื้นที่ปฏิบัติการ สองผู้สมรู้ร่วมคิดแอบขำอยู่หลังพุ่มกอไผ่ ยายสมเดินหอบตะกร้ากลับบ้าน ไม่รู้ว่ากำลังจะโดนแกล้ง แกเริ่มเอะใจ เพราะได้ยินเสียงขยับแปลกๆ ผีชุดขาวยืนขวางกลางทาง ตามแผนที่วางไว้เป๊ะ ยายสมตาค้าง มือกำตะกร้าแน่น แล้วก็เผ่นแนบวิ่งอย่างไว สองคนหลังพุ่มกอไผ่หัวเราะน้ำตาไหล แต่เรื่องไม่เป็นไปตามแผนชาวบ้านคิดว่าเป็นผีจริงๆ ผีตัวสั่น รีบวิ่งเผ่นหนีชาวบ้านแทบไม่ทัน สุดท้ายก็ถอดผ้าขาวออกเฉลยว่าผีที่เห็นคือพี่น้ำฝน บักเขียวโดนสายตาพิฆาตกลับทันที คนในหมู่บ้านหัวเราะกันครืน เรื่องผีปลอมกลายเป็นเรื่องตลกประจำเดือนนี้ไปซะได้ เล่นสนุกได้ แต่ต้องอยู่ในขอบเขต และต้องไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน ลุงเที่ยงประกาศว่า วันนี้เราจะมีแข่งทำกับข้าวให้ลืมเรื่องวุ่นๆ ทั้งเรื่องผี เรื่องน้ำประปา มาแบ่งปันความสนุกและรสชาติที่จะอร่อยหรือไม่อร่อยก็ได้ ฮ่าฮ่าฮ่าชาวบ้านตบมือเฮลั่น บางคนตะโกนเชียร์อย่างตื่นเต้น ยายจันพูดเล่นๆว่า ฉันไม่ได้จับตะหลิวมานานแล้วนะเฮ้ย บักเขียวฟังแล้ว ตาเป็นประกายคิดวิธีจะเอาแชมป์มาให้ได้ บักเขียวจับคู่กับยายสม บอกว่าวิธีของยายสมจะต้องเด็ดแน่ๆ ยายสมยิ้มแล้วกระซิบว่า สูตรลับนี้ต้องให้คนกินอร่อยจนตาเยิ้มเลยล่ะ พี่น้ำฝนจับคู่กับอาเฮียเฉิน พยายามสอนให้อาเฮียหั่นหมูอย่างถูกวิธี แต่เขากลับหั่นชิ้นใหญ่และแกพูดว่านี่ละคือ สูตรลับของอาเฮีย เสียงงกกลองของลุงเที่ยงดังขึ้น ทุกคนรีบจัดเตรียมเครื่องปรุงและจุดไฟ กลิ่นควันผสมความตื่นเต้นลอยฟุ้งไปทั่ว พี่น้ำฝนพยายามควบคุมอาเฮียเฉินให้หั่นหมูแบบพอดี แต่เขายังคงยัดหมูชิ้นใหญ่ๆใส่หม้ออย่างภูมิใจ ทำแบบปกตินะมันไม่อร่อยเท่าแบบนี้หรอกน่าฮ่าฮ่าตัดมาที่บักเขียว ทำพริกแกงหกเต็มพื้น ยายสมโวยวายเสียงดัง เด็กๆวิ่งเข้ามาช่วยแล้วหัวเราะ เพราะความวุ่นวายกลายเป็นความสนุกไปซะแล้ว อาเฮียเฉินเทน้ำปลาทั้งขวดโดยไม่รู้ว่าต้องใส่เท่าไหร่ พี่น้ำฝนแทบช็อก กลิ่นเค็มฉุนนั้นทำให้ลุงเที่ยงสะดุ้ง นี่มันเกินคำว่าเครื่องปรุงแล้วนะเฮ้ย ลุงเที่ยงตักแกงชิมอย่างช้าๆ ใบหน้าไม่เผยอารมณ์ ยายสมยืนลุ้นราวกับเป็นชั่วโมงสำคัญ บักเขียวกลืนน้ำลายด้วยความตื่นเต้น เด็กๆ แอบดูอยู่ข้างหลัง รู้สึกว่ามีอะไรน่าสนใจแน่ๆ เมื่อเห็นหน้าลุงเที่ยงตอนชิม ลุงเที่ยงประกาศว่าแชมป์คือเด็กๆ ที่ทำไข่เจียวธรรมดาธรรมดา เพราะสิ่งที่ทำให้คนยิ้มได้คือความเรียบง่ายที่ทำมาตั้งแต่เด็ก ไม่ใช่ความพยายามที่ซับซ้อนเกินไปแต่ไม่ได้เรื่อง เด็กๆ แจกไข่เจียวด้วยความภูมิใจ ผู้ใหญ่ยกมือปรบมือ บักเขียวกับพี่น้ำฝนที่คิดว่าต้องชนะก็ยอมรับพร้อมกับหัวเราะ ทุกคนรวมอาหารไว้บนเสื่อกลางลาน บักเขียวยิ้มแล้วพูดว่าแชมป์ไม่สำคัญเท่ากับที่เราได้มานั่งกินด้วยกัน ยายสมพยักหน้าเห็นด้วย อาเฮียเฉินประกาศว่า นี่แหละสูตรเด็ดของผม พี่น้ำฝนตอบกลับว่า ใช่แต่การใส่ความรู้สึกลงไปสำคัญกว่า เด็กๆ วิ่งแจกไข่เจียวด้วยเสียงหัวเราะ ผู้ใหญ่แซวว่า นี่แหละเชฟตัวจริง ไม่ต้องปรุงเยอะเลยนะเนี่ย ยายสมพูดว่า บางทีมันไม่ต้องซับซ้อน ของง่ายๆ จากใจนี่แหละดีที่สุด ลานหมู่บ้านเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและบทสนทนา อาหารยังคงกลิ่นหอมในอากาศ ความสัมพันธ์จะแน่นแฟ้นขึ้นจากการแบ่งปัน เด็กๆ ช่วยกันกิน ผู้ใหญ่ยืนมองด้วยรอยยิ้ม บ่งบอกว่าความสุขอยู่ที่การได้ทำกิจกรรมใกล้ชิดกัน ไม่ใช่การแข่งขันกัน ลุงเที่ยงปิดงานจึงพูดว่าที่จริงแล้ว อาหารจะอร่อยสุดๆ เมื่อทำด้วยใจ จะแพ้หรือชนะไม่สำคัญเท่าที่เราได้มาแบ่งปันกัน ทำด้วยใจ อร่อยได้ทุกจาน ทุกคนพยักหน้าเพราะเข้าใจว่าความเรียบง่ายที่แท้จริงคือความสุขที่ยิ่งใหญ่